ทีมงานท่านกำนันสุริยะสำเภา
เอาละครับพี่น้องครับคู่นี้ต้องตัดใจแล้วครับพี่น้องเลือกใครครับจะเข้าใครก่อนดีครับ นี่คัตเตอร์วออุรชาเสียเทียนสนับสนุนครับ
คุณไทยสมศรีทำหน้าที่บนเวที
คุณอุรชาวงเทียนนะครับนี่ อยู่กทมครับสนับสนุนชายโทน มาสนับสนุนมวยท่านสว่างวีระวงศ์ด้วยครับ
น้ำเงินก็ท่านอาจารย์สมควรทีมงานวันดีเกษตรนะคะ
เสียหมูเสียฟิวนะครับ เอาละครับมาดูครับเริ่มนะครับยกที่หนึ่งครับ คัตเตอร์วออุรชากับลีโอตอนนี้สิงห์คอปเตอร์มีเพิ่มอีก สามพัน นะครับ เพชรเนวินชอห้าพยัคฆ์ถ้าสนใจก็เก็บมาเพิ่มได้ครับ สามพัน
รับทราบนะคะนั่นคือคู่ต่อไปนะเพชรเนวินสิงห์คอปเตอร์
มาดูคู่ มาดูคู่นี้ครับถือว่าประเภทเอกเล็กครับ แดงนี้จาก เมืองอุบลนะครับ สว่างวีระวงศ์น้ำเงินนี่ศรีสะเกษครับจากอำเภอวังหิน
เอาละครับมาดูว่า วันนี้ ยอดอัจฉริยะทั้งคู่ครับ ไอ คิว สมองมวยนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มวยใหญ่ๆนี่ต้องอายเลยครับคู่นี้ ประเภทสมองมวย ไอ คิว ดีโงเห้งดีลีลาน่ารักทั้งคู่ครับ อนาคตมวยเงินแสนครับ
ชมครับ คู่ที่หนึ่งของ คู่มวยสิบเซียนในแปดคู่ค่ะ หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดทุนการศึกษาไปก่อน
เอาละครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าคัตเตอร์นี่ยักษ์แคระนะครับอ่า ประเภท แข็งโป๊ก กระดูกดีมาดูวันนี้ ไอ้เจ้าลีโอ ลีโอนี่พี่น้องเห็นบ่อยๆครับ แถวศรีสะเกษ
ชมครับ
ฝีไม้ลายมือลีโอเป็นยังไง
ดูครับ เสียวินเสียอามแดงน้ำเงิน เสียวุฒินี่ครูน้ำบาดครับเจน้อย
โอ้โห
หักวุฒิหักวุฒิ
คัตเตอร์นี่โดนไม่ได้นะครับ โดนนี่แกจะเอาคืน เอารัวหมัดนะครับลีโอ
โอ้ ถ้าแบบนี้ครับภาษามวยเขาบอกว่า
เอาท่านที่สนใจมวยก็ชีวิตไม่ห่างหายจากมวยครับ ดูในตู้ไม่พอมาดูมวยสดอีกต่างหากครับ ในตู้นี่มีเกือบทุกวันนะครับช่วงนี้ อาทิตย์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงเสาร์นะครับ หลายช่องหลายสถานีอ้าวมาดูครับบนเวที
วันนี้ก็ขอบคุณท่านนายกรัฐศรีสะเกษด้วยนะคะ ท่านรองสุทธิพจน์วงใหญ่ ขอบคุณท่าน กำนันนพคุณสมุนเนตรด้วยท่านประธานของเรา แฟนหนังแฟนมวยทางไกลทางใกล้รวมไปถึงนักมวยทุกๆค่ายนะครับ ยกที่สองค่ะ แดงคัตเตอร์วอ อรุชาน้ำเงินลีโอวันดีเกษตร เงินเจ็ดพันค่ะไปกลับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับยกสองครับ สถานการณ์เกมยกนี้ดูว่า น่าจะเดือดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ท่านสมควรวิเชียรครับ แล้วก็ ทีมงานของคุณเสียหิน จากการสมมวยไทยมาร่วมเชียร์ด้วย เอาละครับต่างคนต่างก็ยอมครับ โอ้เด้งสู้เด้งตีนี่ครับลีโอ คัตเตอร์ คัตเตอร์ลีโอ ได้คนละทีมีคนละเข่าอ้าวเท
โอ้เล็ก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 แต่ไม่ธรรมดาครับคู่นี้
โอ้โห ต้องต้องยอมรับครับนี่คือเสน่ห์ของ
โอ้ดูครับไหล
ดาวรุ่งสิงห์พิบูลครับ
พักก่อนจ้าสองยกผ่านไป
มาดูยกสามนะครับมาวันนี้มี เสียตาพันเปอร์เซ็นต์ครับ ปกติก็จะอยู่สนามบั้งไฟครับช่วงนี้เข้าสนามมวยก่อนเนอะเสียตา เอาเลยครับโอ้โห
ยกสามก็ยกสาม
ยกสามเอาซ้าย โอ้โห ดูครับ โอ้ นี่คัตเตอร์ครับแดงลีโอ รถถังรถถังเล็กนี่จากวังหินครับลีโอ เฉพาะเข็มขัดนี่สี่เส้นครับวันนี้มีช่างยุทธครับ
และเดี๋ยวที่หนู ลูกน้ำเขาอย่างที่การศึกษาการยกคู่สอง
ดูครับบนเวทีครับ โอ้ ดูครับชกแล้วเล็กๆครับแต่ว่าเล็กคุณภ
อ่ะ
แดง
ยกสามยกสาม
แดงในคัตเตอร์ครับน้ำเงินลีโอ โอ้ดูครับบรรยากาศครับ โดม เทศบาลกันทรลมนี่ร้อนฉ่าเลยครับ โอ้โห ยกสาม โอ้โหครับซ้ายคัตเตอร์อ้าวลูกศิษย์ครูสมใจครับ โอ้ดูมันเหลือเกินครับมันเหลือเกินครับคู่เปิดหัวชิงสิบเซียน ขอบคุณในหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับ รวมสนับสนุนรางวัลให้กับแชมป์สามหมื่นเลยครับ
เอาครับมาถึงยกสามครับคุณผู้ชมครับ ความมันเริ่ม มากขึ้นมากขึ้นเอาหาก่อนครับ
วันที่เจ็ดอย่าลืมเอามวยไปเปรียบนะครับที่บ้านเสียวอำเภอเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับชกยี่สิบเก้ามกราคมครับบุญประจำปีทางด้านของ
คู่นี้ลำดับที่หนึ่งของ คู่มวยสิบเซียนในแปดคู่นะคัตเตอร์แดงลีโอน้ำเงินคู่ต่อไปเพชรเนวินกับสิงห์คอปเตอร์ครับไปรอเลยครับ
ดูครับ ยกที่สี่ครับ คัตเตอร์แดงนี่จากสว่างวีระวงศ์ครับวังหิน น้ำเงินลีโอ ดูครับ นี่ครับยี่ห้อครับยี่ห้อภูพรพิบูล จัดให้เล่นไม่ได้จัดให้ดูครับ
เอาละครับเตะ
โอ้ เล็กเล็กแต่ว่าเล็กคุณภาพครับ นี่ครับ ทำไมทำไมถึงต้องต้องมีต้องมี ทำไมถึงต้องมีอีกหลายๆภาคครับคู่นี้ครับ โอ้เจอกันเมื่อไหร่นี่สนุกครับ โอ้นี่ครับรถถังวังหินครับ โอ้แต่ชนอย่างเดียวแล้วครับลีโอเอาซ้าย คัตเตอร์ในในครับ เออ
อย่าบังครับอย่าบังแข้งลีโอ
ดูครับ ดูครับ โอ้โห กระตุกครับ แม่วันนี้งานงิ้วนี่ครับร้อนฉ่าเลยครับ
โอ้
พ่ออู่เลยครับพี่จอยครับพ่อเลยพี่ครับ
โอ้ดาวรุ่งสุพัฒน์วิบูลย์สังจรดาวรุ่ง เอาคัตเตอร์แดงลีโอ
โอ้ยกนี้ครับแม่เกี่ยวผัดเกี่ยวกันน่าดูนะครับ แทงซ้ายไป ไอ้เจ้าคัตเตอร์ โอ้ นี่ลีโอ ลีโอ
โอ้ หมดกันสี่ครับ
เออ กันกันเออ ยกสุดท้ายครับบนเวที คัตเตอร์บอลลูชาแดงนะครับลีโอวันนี้เกษตรน้ำมันเปิดเจ็ดพันกับยกสุดท้ายกับคู่นี้ นับ หนึ่งของคู่มวยสิบเซียนที่คู่นี้
ยกสุดท้ายครับ คัตเตอร์แดงลีโอน้ำเงินครับ ดูครับ แดงนี่มีเสียต้าพันเปอร์เซ็นต์น้ำเงินนี่แชมป์รุ่นศรีสะเกษครับ โอ้โอ้โหดูครับ
อ่าตอนนี้เพชรเนวินมี บัตรหกพันนะครับอ่า
นี่นะครับบรรยากาศสดๆที่โดมเทศบาลกันทรารมย์นี่ครับ งานงิ้วงานงิ้วปีนี้นี่ถือว่าร้อนฉ่าเลยครับ
ดาวรุ่งสิทธิ์ออสพิบูลสัญจร
อ่า โอ้โห
ยกสุดท้าย
ตีแข้งซ้ายโอ้ เสียงเชียร์ครับบรรยากาศที่โดมเทศบาลกันทรารมย์นี่ครับ สามธันวาคมครับงานงิ้ว ปีหกเจ็ดครับ ขอบคุณทีมงาน หนึ่งเดียวกำนันทองของสิทธิ์ออสพิบูลนี่ครับนี่สัญจรงานงิ้วที่กันทรารมย์นี่ครับ
ยกสุดท้ายครับ เตอร์แดงลีโอน้ำเงิน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว แรงใจให้กันครับทารกเงินล้านรุ่นนี้ไม่ต้องห่วง ผู้ไทยสมศรีนี่คือตัวบทให้คะแนนครับ อาจารย์ธวัชชัย